สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเหลืองในช่องเยื่อหุ้มปอดนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ต ผู้เชี่ยวชาญวิศวกรรมโรคปอดและ ไอซียู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดโรคโรคหนึ่งนะครับ ที่พบไม่บ่อยนะ ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เจอบ่อยมากนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นปัญหาเวลาที่คนไข้เป็นโรคนี้นะครับ มันก็เพิ่งมีการรวบรวมนะข้อมูลต่างๆนะครับ ในเรื่องของโรคน้ำเหลืองในช่องเยื่อหุ้มปอดนะครับ ก็คนที่รวบรวมก็เป็นคุณหมอชื่อแอพิน่า แล้วก็เขาทำความรวบรวมนะในชื่อภาษาอังกฤษว่า Multidisciplinary Management of chylothorax นะครับ ก็เพิ่งลงวารสารเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะว่าเป็นยังไง ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่างแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าน้ำเหลืองคืออะไร คือคำว่าน้ำเหลืองเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหมครับ เวลาเด็กๆอาจจะมีแผลตามขาเรื้อรังไม่หายนะ เกาๆคันๆเนี่ยก็จะมีคนบอกว่าน้ำเหลืองไม่ดีหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็เคยได้ยินตอนผมเด็กๆนะ ก็เลยเอ๊ะมันคืออะไรเนาะ น้ำเหลืองจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปกติอยู่ในร่างกายของเรานะครับ ร่างกายของเรามันก็จะมีท่อน้ำเหลืองแล้วก็น้ำเหลืองนะ น้ำเหลืองเนี่ยมันจะมีหน้าที่สำคัญอยู่นะครับ ก็คือมันไว้ทำหน้าที่ในการเอาสารน้ำแล้วก็พวกโปรตีนเนี่ยที่รั่วออกจากเส้นเลือดของเรานะครับ กลับเข้าสู่เส้นเลือดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือหน้าที่อันที่หนึ่ง หน้าที่อันที่สองมันมีหน้าที่ในการดูดซึมไขมันทางลำไส้ด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยไขมันเนี่ยไขมันตัวสายยาวๆเนี่ยนะครับ ก็จะใช้ท่อน้ำเหลืองเนี่ยในการช่วยในการดูดซึมไขมันนะครับ แล้วก็อันที่สามที่สำคัญเลยก็คือว่ามันไว้ต่อสู้กับเชื้อโรคนะครับ เวลาเรามีเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายใช่ไหมครับ ไอ้ทางน้ำเหลืองท่อน้ำเหลืองเนี่ยมันก็จะมีส่วนของเม็ดเลือดขาวอยู่เยอะไว้ในการต่อสู้กับเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกายของเรานะครับ อันนี้ก็คือหน้าที่หลักๆของน้ำเหลืองนะครับ คราวนี้การเดินทางของน้ำเหลืองเนี่ย น้ำเหลืองภาษาอังกฤษมันจะมีภาษาอังกฤษว่าคายนะครับ มันจะมีการเดินทางจากส่วนล่างนะครับ ส่วนล่างของร่างกายเราขึ้นมานะครับ อย่างภาพที่เห็นเนี่ยก็คือส่วนล่างก็คือเนี่ยบริเวณขาสองข้างไล่ไล่ไล่ขึ้นมานะครับ ไหลย้อนขึ้นมา ซึ่งพอจากส่วนล่างขึ้นมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีแยกไปทางด้านฝั่งซ้ายของร่างกายนะครับ ฝั่งด้านซ้ายของร่างกายตามภาพที่เห็นสีเขียวๆนะครับ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเอาน้ำเหลืองจากทางด้านขวาครึ่งบนขวาของร่างกายนะครับ ก็คือทางส่วนอกขึ้นมา แล้วก็ทางศีรษะทางด้านขวาเนี่ย อันนี้ก็จะเข้าทางเส้นเลือดดำทางด้านใหญ่ทางด้านขวาของร่างกาย ส่วนใหญ่คือจะเข้าทางด้านซ้ายของร่างกายนะครับ ซึ่งในการเดินของท่อมันเนี่ย มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในช่องอกนะครับ อยู่ในช่องท้องก่อน แล้วก็ผ่านเข้ามาตรงช่องอก ตอนแรกมันอยู่ข้างขวาของช่องอกนะครับ มันก็เลี้ยวนิดนึงมาทางช่องซ้ายของอกนะครับ บริเวณส่วนของกระดูกไขสันหลังส่วนอกคู่ที่ ห้า หก อะไรเงี้ยนะครับ ประมาณตรงนั้น แล้วก็เข้าไปสู่เส้นเลือดดำใหญ่ตรงด้านซ้ายของปอดนะครับ อันนี้ก็คือการเดินทางของท่อน้ำเหลือง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าเวลาที่เรามีปัญหานะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นการติดเชื้อหรือโรคมะเร็งนะ โรคมะเร็งเนี่ยถ้าสมมุติเรามีมะเร็งในช่องอกใช่ไหมครับ หรือในทางเดินอาหารนะ ในกระเพาะอาหารเนี่ย เราพบว่าถ้าเกิดมะเร็งมันกระจายทางเดินน้ำเหลืองนะ มันสามารถกระจายมาแล้วก็มาบริเวณคอเราได้เลยนะครับ พวกนี้อาจจะจับเจอต่อมน้ำเหลืองโตได้นะ เพราะมันมีการทางเดินน้ำเหลืองเป็นแบบนี้นะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดมีต่อมน้ำเหลืองข้างซ้ายโตเนี่ย เราก็จะคิดถึงในปอดหรือว่าในส่วนของช่องท้องนะครับ ซึ่งไอการที่มีน้ำเหลืองเนี่ยรั่วมาในช่องอกเนี่ยมันมีชื่อภาษาอังกฤษนะครับว่า chylothorax นะครับ ซึ่งคำนี้เนี่ยก็เป็นคำอธิบายผู้ป่วยที่เราพบว่ามีน้ำอยู่ในช่องอกนะ แต่พอเจาะออกมาแล้ว อ้าว มันเป็นน้ำเหลืองนะครับ เกิดขึ้นได้จากการที่มีท่อน้ำเหลืองเนี่ยมันฉีกขาดนะ หรืออาจจะมีการอักเสบอะไรก็ตามนะครับ มันก็เลยทำให้มีน้ำเหลืองเนี่ยออกมาในช่องอกของเรา ซึ่งปกติมันไม่ควรจะออกมานะครับอาการที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไร อาการที่เกิดขึ้นก็อย่างเช่นเหนื่อยนะครับ จะรู้สึกหายใจไม่สุด เหมือนมันเหมือนมีน้ำอยู่ในช่องอกใช่ไหมครับ เวลาหายใจก็จะเหนื่อยๆ แล้วก็หายใจเนี่ยได้ไม่สุดนะ มีแน่นหน้าอกได้ แล้วก็อาจจะมีการไอ ซึ่งก็จะเป็นไอแห้งๆนะครับ แล้วก็ในผู้ป่วยบางรายเนี่ย นอกจากมันรั่วในช่องอกแล้วเนี่ย มัน ท่อน้ำเหลืองมันอยู่ในท้องด้วยใช่ไหมครับ ก็อาจจะรั่วในท้องเกิดเป็นน้ำในท้องได้นะครับนะ อันนี้เพราะนั้นเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่มีปัญหานะครับ ว่ามันเกิดตรงไหน และสาเหตุคืออะไร มันก็จะมีน้ำรั่วในช่องอกช่องท้องได้ครับ สาเหตุหลักๆเลยเวลาเราเจอผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ย ก็มีคนถามผมเข้ามานะครับว่าคุณหมอว่าเขาเป็น chylothorax เนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ อย่างแรกเลยสาเหตุหลักๆ เราจะแบ่งว่าเป็นเรื่องของการบาดเจ็บ หรือไม่ใช่การบาดเจ็บนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มของการบาดเจ็บเนี่ยเราจะดูว่าอันนั้นเนี่ยมันสัมพันธ์กับการผ่าตัดไหมหรือว่าไม่ใช่การผ่าตัดนะครับคำว่าการผ่าตัดเช่นสมมุติเราไปผ่าตัดในช่องอกผ่าตัดหลอดอาหาร สมมติว่าเป็นโรคหลอดอาหารไปผ่าตัดเนี่ยบางครั้งเนื่องจากท่อมันอาจจะสังเกตได้ยากและเล็กอะไรเงี้ยครับมันหรือหรือตัวหลอดอาหารเนี่ยมันอาจจะไปอยู่ใกล้ๆกับตรงท่อน้ำเหลืองก็เลยทำให้การผ่าตัดเนี่ยอาจจะทำให้หลอดน้ำเหลืองตรงนั้นเนี่ยมันฉีกขาดได้หลังผ่าก็จะมีน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอดได้นะครับถ้าเกิดไม่ใช่เกิดจากการผ่าตัดเป็นการบาดเจ็บนะครับก็อาจอย่างเช่นสมมติขับรถยนต์เนาะขับรถยนต์แล้วโดนรถชนนะรถชนกระแทกเปี้ยงเข้ามาเนี่ยไอ้ท่อตรงนี้ก็ฉีกขาดได้นะก็จะมีน้ำเหลืองออกมาได้นะครับ ส่วนกรณีที่สองที่ไม่ได้เกิดจากการบาดเจ็บนะครับ กลุ่มที่ไม่ได้เกิดจากการบาดเจ็บเนี่ยส่วนใหญ่เราก็พบว่ามันเกิดจากมะเร็งนะ อาจจะเป็นพวกมะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งต่อมน้ำเหลืองอะไรเงี้ยนะครับ หรือมะเร็งอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆกับท่อน้ำเหลืองนั้นได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นโรคอื่นๆที่อาจจะไม่ใช่ทั้งมะเร็ง แล้วก็ไม่ใช่การบาดเจ็บด้วยนะครับ เช่นเป็นวัณโรค เป็นเท้าช้าง เป็นโรคไตวายนะครับ เป็นโรคหัวใจวาย พวกนี้ก็อาจจะเจอได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาหาสาเหตุ เดี๋ยวตรงนี้คุณหมอเขาก็จะเจาะน้ำไปตรวจทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ช่องท้องเพิ่มเติมใช่ไหมครับ เพื่อหาสาเหตุนะ แล้วก็อาจจะมีสาเหตุอื่นเล็กๆน้อยๆที่ผมไม่ได้พูดออกมานะครับ วิธีการตรวจเนี่ย ถ้าสมมุติเราคุณหมอเขาเจอว่าเราเนี่ยมีน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอดนะ เขาก็จะเอ็กซเรย์ปอดใช่ไหมครับ เจอมีน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอด มีการซักประวัติตรวจร่างกาย แล้วก็เอาน้ำตรงนั้นเนี่ยไปส่งตรวจดูตัวค่าที่เรียกว่าไตรกลีเซอไรด์ ปกติเวลาเราดูไขมันไตรกลีเซอไรด์เนี่ยเราดูในเลือดใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้เราจะดูในน้ำที่มันออกมาในช่องเยื่อหุ้มปอดแล้วนะ ดูดไปส่งปุ๊บ ถ้าค่าไตรกลีเซอไรด์ขึ้นสูงเกิน หนึ่งร้อยสิบ มิลลิกรัม per เดซิลิตรเนี่ย อ่า แสดงว่าอันเนี้ย เป็นเรื่องของ อ่า ตัว ท่อน้ำเหลืองที่มันรั่วนะครับ หรือบางคนเนี่ยก็จะไปตรวจเขาเรียกว่าตรวจไคโลไมครอน ซึ่งเป็นลักษณะของ ไขมันที่ย่อยแล้วรวมกับโปรตีนนะครับ ที่ได้จากการดูดซึมตรงลำไส้เนาะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไว้แต่แรกว่าท่อน้ำเหลืองเนี่ยมันช่วยในการดูดซึมลำไส้ใช่ไหมครับ ลำเลียงไขมันเนาะ ถ้าเกิดมันแตกมันฉีกเนี่ย เราก็จะเจอไอตัวไคโลไมครอนเนี่ยในส่วนของน้ำที่เราออกมาตรวจได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการตรวจว่าเรารู้ได้ไงว่าเป็น chylothorax นะครับ เรื่องของการรักษาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราคิดว่าเป็นโรคอะไรนะครับ หาสาเหตุให้เจอ ซึ่งบางครั้งจะต้องใช้คุณหมอหลายสาขานะ อาจจะมีทั้งคุณหมอโรคปอดใช่ไหมครับ คุณหมอผ่าตัด คุณหมออายุรกรรมอะไรเงี้ย หรือเป็นคุณหมอมะเร็ง ถ้าเป็นโรคมะเร็งนะครับ เพราะนั้นเนี่ยจะต้องมีคุณหมอหลายคนที่เขาอาจจะคุยปรึกษากัน แล้วก็ อาจจะมาแจ้งเราว่าเออต้องทำอย่างไรต่อนะครับ แล้วก็มีการใส่สายยางระบายน้ำ ถ้าเกิดว่าเรามีอาการเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เราก็จะมีใส่สายยางที่ผมเคยบอกไปมันก็ประมาณนิ้วก้อยนะ ใส่เข้าไปในช่องอก แล้วก็ระบายเอาน้ำออกมานะครับ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราใส่สายระบายน้ำ เอ้ย แล้วทุกอย่างดูดีขึ้น ติดตามแล้วอาการทุกอย่างดูดีหมดเลยเนี่ย อันนี้ก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรมาก แต่ว่า ถ้าเกิดว่า ใส่สายระบายแล้วมันไม่ดีขึ้น หรือเรารู้สาเหตุว่า อ้าว มันเกิดจากการฉีกขาดนะ อาจจะต้องไปผ่าตัดเพื่อเย็บซ่อมนะครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ใส่สายอุปกรณ์เข้าไปในท่อน้ำเหลือง แล้วก็ไปทำให้เกิดการ อ่าเป็นคล้ายๆเอาอะไรสารหรือยาเนี่ยไปอุดตรงรูรั่วนะครับเราก็อาจจะใช้วิธีการรักษาแบบนั้นนะครับแล้วก็ในการทานอาหารเนี่ยเราพบว่าถ้าเรากินไขมันสายยาวเนี่ยมันจะทำให้มีการดูดซึมทางลำไส้ไปทางท่อน้ำเหลืองใช่ไหมครับเราก็เลยแนะนำว่าคนกลุ่มนี้อาจจะให้กินเป็นอาหารไขมันต่ำหรือไม่มีไขมันเพื่อจะได้ไม่ต้องใช้งานไอ้ตรงท่อน้ำเหลืองตรงนี้มากนักแล้วก็อาจจะปรับสูตรของตัวไขมันที่เรากินนะครับสายยาวๆเนี่ยเป็นสายยาวปานกลางพอนะครับเราเรียกว่า medium chain triglyceride ตรงนี้เนี่ยกินเขาก็บอกว่าเออมันช่วยในคนไข้กลุ่มนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นการรักษาตามอาการนะครับก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นโรคอะไรแล้วเดี๋ยวคุณหมอก็จะวางแผนรักษาครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ